สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ปูหายไปนานอีกแล้ว ไม่ได้ลงช่อง YouTube อีกแล้ว ก็ เนื่องมาจาก สามีปูเนาะ เขาเป็นเส้นเลือดสมองแตกอะค่ะ แล้วมันไปแตกทับตรง การบังคับของซีกซ้าย นะคะ ทำให้ซีกซ้ายเขาเรียกอะไรอะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกายภาพ เริ่มขยับ ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วนะคะ ก็เป็นตั้งแต่ตุลา 65 ค่ะ ประมาณโน้นจนถึงตอนนี้เลยก็หลายเดือนแล้วค่ะ จะเป็นปี จะครบปีอีกรอบละ นะคะ ก็ขอโทษนะคะ คือหายไปนานเลย ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะ ที่ใครถ้ามีอาการนะคะ คือมีอาการเหมือนกับว่าชาแขนขานะคะ หรือมีอาการชักเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องรีบไปหาหมอนะคะ แล้วก็ ถ้ามีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็สแกนไปให้หมดเลยค่ะ รวมถึงสมองด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่แบบเส้นเลือดสมองแตกอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ถ้าใคร อยากจะเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังก็แบ่งปันกันได้นะคะ ก็คือหายไปนานเลยจริงๆ เอาค่ะ วันนี้เดี๋ยวปูมาแนะนำแอปนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆที่ชอบทำ รูป พวก ทักทายยามเช้าอะค่ะ พวกสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวปูจะแนะนำมันจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งนะคะ ในนั้นมันจะเป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดเอามาใช้ได้ แล้วก็สวยด้วยเลือกได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะคะ ค่ะ เรามาดูแอปที่ปูแนะนำนะคะ ที่ปูบอกว่าจะพาเข้าไปดู แอป ที่เป็นการ เลือกรูปนะคะ เป็นแอปตัวนี้ค่ะ ตัว P เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแอปเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวปูเข้าไปดูใน Play Store ก่อนดีกว่าเนาะ ใน Play Store นะคะ จะเป็นตัวนี้ นี่ค่ะ มันชื่อว่า Pinterest นะคะ ตัวนี้ค่ะที่เป็นตัว P นะคะ ลองพิมพ์เข้าไปหาดูนะ แล้วก็เปิดแอปเข้าไปเนาะ เมื่อกี้ปูเปิดเข้าไปแล้วนะคะ นี่มันก็จะมีรูปพวกนี้นะคะ สมมุติเพื่อนๆชอบรูปไหน เพื่อนๆลอง search หานะคะ ก็จะมีปุ่มตรง แว่นขยายข้างล่างนะคะ แล้วก็ลองพิมพ์หาคำว่า สวัสดีก็ได้ค่ะ สวัสดี วันนี้วันอังคารแล้วลองหาดูนะคะ สวัสดีวันอังคาร มันก็จะมีรูปพวกนี้มานะคะ เต็มเลยเนาะ เพื่อนๆลองเข้าไปหาดูนะคะ มีเยอะมาก แล้วก็เราสามารถที่จะเอารูปตรงนี้ไปสร้างเองได้ด้วย แต่วันนี้นอกจากปูจะมาแนะนำตรงนี้ เดี๋ยวปูพาเพื่อนๆไปสร้างรูปกันด้วยนะคะ นี้เดี๋ยวปูให้ดูตัวอย่างก่อนนะ สมมติเราจะเอารูปนี้นะคะ มันจะมีจุด3จุดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวแตะหัวใจให้เพื่อนหน่อย ค่ะ แตะหัวใจให้เพื่อนหน่อย ตรงนี้นะคะ เราก็มีจุด3จุดอยู่ข้างบน เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้นะ แล้วมีคำว่าดาวน์โหลดรูปนะคะ เราก็ดาวน์โหลดรูปเลย มันบอกว่าดาวน์โหลดรูปภาพแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างนี่มันก็คือเหมือนจะให้แชร์นะคะ แต่เราไม่แชร์เนาะ ก็นั่นไป แล้วก็กดย้อนออกนะคะ แล้วก็กดออกไป แล้วก็ไปดูที่อัลบั้มรูปของเรานะคะ นี่ดูนะ นี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราก็ไปส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะที่เราไปก๊อปจาก แอปมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไปเนาะ เดี๋ยวปูจะพามาดูตัวนี้ พาให้ดูรูปสวยๆนะก่อนนะคะ ไม่เอาตัวนี้ก่อน มันจะมีตัวหนังสือ เอาที่ไม่มีตัวหนังสือเนาะ เอาเป็น รูปวิวก่อนนะ รูป วิว แล้วก็กดค้นหา สมมติเราเจอรูปวิวในนี้นะคะ มันจะมีรูป เห็นไหม เยอะเลย ปู ไม่หาเยอะแล้วนะ สมมุติว่าปูเอารูปนี้ ดอกไม้สีชมพูตัวนี้นะคะ มันก็จะมีจุด3จุดอยู่มุมบนขวา เห็นไหมคะ เราก็ ไปเอารูปนะคะ ก็กดตรงจุด3จุด แล้วก็เลือกคำสั่งดาวน์โหลดรูป พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะบอกว่าดาวน์โหลดรูปภาพแล้วนะคะ เราก็ กดย้อนกลับ หรือจะไปดูรูปอื่น ดาวน์โหลดรูปอื่นอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาได้เลยนะคะ ลอง search หาดูนะคะ ทีนี้ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปมาอยู่ตรงนี้ ที่อัลบั้มภาพเรานะคะ ตรงนี้ นี่ เราก็ได้รูปตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปูมาแนะนำวิธี ใส่ข้อความรูปอีกแอปหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอเข้าใจไหมคะ เข้าแอป Pinterest แล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราอยากจะส่งให้เพื่อนนะคะ อย่างจะหารูปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารเราก็พิมพ์ search หาเอาได้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือ เพื่อนๆได้รูปละนะคะ รูปสวัสดีสีชมพูเมื่อกี้เพื่อนๆก็เอาไปส่งให้เพื่อนเพื่อนที่อยากส่งได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปูทำคลิปใหม่ เดี๋ยวปูจะมาสอนวิธีเอารูปไปทำข้อความใส่ข้อความเองนะคะ เพื่อนๆจะได้มีรูปเป็นไอเดียของตัวเองนะคะ สอนเพื่อนๆไปใส่ข้อความนะคะ จะได้มีรูปคิดเอง ก็เอาไปส่งให้เพื่อนๆได้นะคะ แต่เป็นคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปูจะได้มีคลิปอื่นๆเอาไว้ลงให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามปูมาได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ